ทองทิพย์ยอดดวงใจ ประทับใจสินค้าอะไรเชิญค่ะ
ยอดดวงใจค่ะ คืออย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนกระดูกหลังคดเดินไม่ได้
อืม
ก็พอดีมาได้กินน้ำว่านแล้วก็เบียร์ แล้วก็ความเจ็บปวดก็ไม่มี
ค่ะ
พอมาได้ดื่มตัวนี้ก็ดีค่ะ ขอขอบคุณ Successmore แต่ว่าป้ายังไม่ได้ตังค์นะ แต่ว่าขอบคุณเพราะว่าเขาให้ป้ามีวันนี้ที่มาพูดได้ตรงนี้
อืม
เพราะเมื่อก่อนเดินไม่ได้
โอ้
เพราะว่าสามีต้องคอยประคอง หรือว่าไปไหนต้องมีคนดึง ขึ้นนอนข้างบนก็ขึ้นไม่ได้ต้องให้ผัวดันก้นค่ะ
อ๋อ ดันก้นนะฮะดันก้นโอเค
ค่ะ ก็ คือยังไงอ่ะถ้าไม่มี Successmore ป้าก็ไม่ได้มายืนแล้วก็ไม่ได้พูดเพราะป้าเดินไม่ได้จริงๆแต่เพราะว่าทุกอย่างตัวไหนดีทั้งหมดเลย
ครับ อืม
สวยแต่ภายในภายนอกค่ะ
โอ้โห นะฮะ ต้องให้คุณพี่นะเดี๋ยวขอทราบนิดนึงครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่แล้วก็มันเกิดความตื่นเต้น
เริ่มแต่วันที่ 3 เมษายนค่ะ
ยังไงบ้างนะ ครับ
ก็ทดลองมาเรื่อยๆใครว่าตัวไหนดีเอาทุกอย่างก็ดีหมดค่ะ
อืม
เราก็ขอบคุณ upline ที่ให้เรามีความสุขแล้วก็ดีทุกอย่าง คือน้องต่อศักดิ์น้องกุ้งแล้วก็อัพเพนลุงระวีสุข
ค่ะ
แล้วก็อัพบีก็ขาดไม่ได้คือ สายครูโน้ตหมดมันห้าค่ะ
โอ้
โอ
ค่ะ
้นะฮะ
ขอบคุณคุณทองทิพย์อีกสักครั้งนะคะคุณก๊อฟต้องบอกนะคะว่าวัน
ขอบคุณครับครับ